สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เรื่องที่ผมสิเว้าอยู่นี่ ผมก็ได้เข้าไปเบิ่งใน TikTok นะครับ ผมก็เลื่อนไปเลื่อนมา ผมก็ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นของช่องบ่าวโทนนะครับ แต่ผู้ใดเอามาลงผมก็บ่รู้นะครับ คลิปนี้ก็มีอยู่ว่าบ่าวโทนเพิ่นสิปิดป้ายนะครับห้ามยูทูบเบอร์เข้าไปถ่ายคลิปในบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ไลฟ์สดนำนะครับ ก่อนที่สิได้รับอนุญาตนะครับ ก็ได้มี FC ในช่องเพิ่นนั่นแหละครับ เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานานะครับ บางคนเพิ่นก็เห็นด้วยนะครับ บางคนก็บ่เห็นด้วยนะครับ ต่างๆนานากันไปนะครับ สำหรับผมผมก็ว่าเห็นด้วยนะครับ ถ้าหมู่เจ้าอยากสิเข้าไปถ่ายบ้านน้องหมู่เจ้าต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนนะครับ อันนี้ถูกต้องนะครับ บ่แม่นว่าหมู่เจ้าเข้าไปโดยพลการนะครับ อยากเข้าไปก็เข้าไปนะครับ บ่ได้ขออนุญาตไผมันก็บ่ถูกต้องนะครับ และตอนนี้พ่อเอกกับแม่หน่อยเพิ่นก็ได้มอบหมายหน้าที่ดูแลบ้านให้บ่าวโทนนะครับ ทั้งกลางเว็นและกลางคืนเพิ่นต้องเฝ้าบ้านให้น้องตลอดนะครับ บ้านคือที่ที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้อยู่อาศัยนะครับเฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าผู้ใดมาดีมาบ่ดีนะครับ เจ้าของบ้านเพิ่นก็บ่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้นนะครับ ถึงขั้นบ่ให้ถ่ายคลิปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการขออนุญาตก่อนนะครับ มันจั่งสิถูกสิควรนะครับ
สำหรับที่ว่าสิเฮ็ดป้ายมาติด แล้วก็มีบางคนเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า มันสิเป็นดาบสองคมใด ว่าเราบ่ต้อนรับ FC คือที่สิเฮ็ดป้ายมาติดเนี่ยสิเป็นป้ายติดบ่แม่นว่าห้ามเข้าพื้นที่ บ่แม่นป้ายแบบนี้ครับ แต่สิเป็นป้ายแบบบอกว่า ห้ามไลฟ์สด ห้ามบันทึกวิดีโอ ในพื้นที่ก่อนได้รับอนุญาต มันเป็นการติดป้ายเตือนยูทูบเบอร์ครับ เป็นการติดป้ายบอกยูทูบเบอร์แจ้งยูทูบเบอร์ เพราะว่าบางท่านมาเนี่ยท่านไลฟ์สดมาเลย ท่านไม่ได้มาขอก่อน ถ้าท่านเข้ามาปุ๊บ ผมขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ ผมขออนุญาตบันทึกวิดีโอได้ไหมครับ ผมขออนุญาตไลฟ์สดได้ไหมครับ เฮาสิบ่ว่าเลยครับพี่น้องถ้าท่านมาขออนุญาต แล้วเราจะดูความเหมาะสมว่าจะได้ไหม แต่นี่ท่านไลฟ์สดตั้งแต่ยังมาบ่ฮอดเลย ท่านมาบ่ฮอดท่านไลฟ์สดมาแล้วก่อนที่สิมาขออนุญาตท่านไลฟ์สดไว้แล้ว ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เพราะว่าท่านมาถึงแล้วเราจะทำอะไรอยู่เรา ปฏิกิริยาหรือว่าการใช้ชีวิตของเราเป็นลักษณะใดเฮาบ่ได้เตรียมตัว ว่า ไอ้สมมุติเรากำลังกินข้าวคำใหญ่ๆหยำบุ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 ท่านไลฟ์สดมาแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะ แม่นบ่ การไลฟ์สดคือมันออกสื่อสาธารณชนสดๆคนก็เห็นกันทั่วประเทศ โดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นแล้วเฮาสิขึ้นป้ายบอกเลย ไม่ใช่ว่าห้าม FC เข้าพื้นที่ มันบ่แม่นแบบนั้นครับ บ่แม่นป้ายลักษณะนั้น แล้วมันจะเป็นดาบสองคมได้ยังไง เฮาขึ้นป้ายบอกเจาะจงยูทูบเบอร์ ไม่ได้บอก FC <coughs> แต่ยูทูบเบอร์มาในคราบ FC กันหลายครับพี่น้อง ยูทูบเบอร์มาในคราบ FC แบบใด มาเยี่ยมบ้านน้อง มาขอถ่ายรูปกับน้อง มาขอถ่ายรูปบ้านนะ แต่พอแต่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นี่คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ถ่ายรูปอีหยังสิเว้าไปนำพากย์ไปนำ มันบ่แม่นถ่ายรูป มันเป็นการบันทึกวิดีโอ จะเอาไปลงอะไรล่ะ จะเอาไปลง TikTok หรือจะเอาไปลง YouTube หรือจะเอาไปลง Reels หรือจะเอาไปลงเพจ อันนี้ก็บ่ฮู้ เพราะว่าท่านบ่ได้แจ้งว่ามาจากช่องไหน มาจากเพจไหน มาจากไอ้ TikTok ชื่ออะไร แล้วจะเอาคลิปไปลง แต่ท่านเข้ามาบอกว่า สิมาขอถ่ายรูปเด้อจ้า มาเบิ่งเฮือน เฮือนงามน้อ ได้ครับ ถ่ายเลยครับ แต่พอแต่ถ่ายปึ๊บ ท่านไปถ่ายบันทึกวิดีโอน่ะ มันถูกต้องไหม FC บอกผมแน่ว่ามันถูกต้องบ่แบบนี้ ก็เหมือนเราติดป้าย ติดป้ายบอก ติดป้ายบอกคือยูทูบเบอร์ครับ ติดป้ายบอกยูทูบเบอร์เนาะ จากภายนอก ยูทูบเบอร์จากภายนอก ที่ท่านเห็นช่องที่ถ่ายภายในบ้านสิมีอยู่สองช่องเด้อพี่น้องเด้อ นอกจากทีมหลังบ้าน ทีมแม่บ้านแล้ว ทีมบ่าวโทนแล้ว คือสิมีอยู่สองช่อง คือช่องศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เป็นช่องของน้าช้าง ผู้รับเหมาใหญ่ และอีกช่องหนึ่งคือนาย Channel ครับ ซึ่งเป็นหลานของน้าช้างนั่นล่ะ ทีมสร้างบ้านเพิ่นนั่นล่ะครับพี่น้อง